สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็ มากินข้าว <laughs> ดูตื่นเต้นเนาะ นี่ เห็นอะไรปะ Signature เพกาดอง นี่ค่ะ เห็นปะ แล้วก็ น้ำพริกเขมร ผักต้มอ๋อแล้วก็อันนี้ อะไรนะ อะไรนะ ชะอมไข่ทอด เออ บทจะลืมก็ลืม อันนี้ก็ซื้อเข้ามานิดหน่อย อืมช่างมัน อันนี้ไม่ได้ทำ อันนี้สามีทำ ส่วนอันนี้เราทำ signature จ้า นี่ อือหือ กรอบทะลุช่อง เปรี้ยวหวานกำลังดีเลยอะ แบบ ดีมาก อันนี้เป็นน้ำพริกกระป๋อง น้ำพริกปลากระป๋อง วิธีทำก็ง่ายๆ ไม่ยาก คั่วพริก คั่ว คั่วหอมกระเทียม ใช่ไหม ให้เกรียมๆ แล้วก็ เอาพริกกับหอมกระเทียมมาตำ พอตำแล้วก็ <coughs> เอาปลากระป๋อง เอาแต่เนื้อมันนะ เอาแต่เนื้อมันก่อน มาตำ พอมาตำ มาตำรวมกัน ละเอียดแล้ว เนียนดีแล้ว ก็เอาไปผัด ไปผัดกับกะทิ พอเอาไปผัดกับกะทิ เราก็ปรุงรสตามชอบของเราได้เลย อย่าลืมใส่น้ำปลาร้าด้วยนิดนึง อืม อืม
ไม่ใช่ใส่แค่ของเลย ใส่แค่เนื้อ
อืม
ใส่น้ำด้วย
น้ำที่อยู่เนี่ย น้ำ น้ำปลากระป๋องก็ใส่ลงไปด้วยนะ แต่ตอนตำอ่ะ เอาแต่เนื้อมันไปตำ อืม มีคนกระซิบบอกข้างๆ
ตำรวมเลยไม่ต้องแยกน้ำแยกกาก
อ้าว รวมเลยเหรอ เธอรวมเลยเหรอ
เออรวมที่ไปแยกทำไมอ่ะ มันจะได้ลุยรสเปรี้ยวอะไรไม่ต้องไม่ต้องปรุงไงมันเค็มอยู่แล้ว คือน้ำปลาป๋องจะได้รู้ว่ามันเค็มไหม
มานั่งบอกข้างๆไหม
มาเหนื่อยครับแหละ
มานั่งบอกข้างๆ
ถูกแล้ว
อืม ร้อนอ่ะ
ใช่
แบบ อื้อหือ ไม่มีความขมเลยเพกา หวาน เปรี้ยวนิดๆ อร่อยมาก เพกาดอง น้ำพริกก็อร่อย คนที่ชอบกินผัก อือหือไม่ยินปะกรอบตะหนอน กรอบฟันแตก ต้องลองนะทุกคนเพกาดอง ลองไปทำกินกัน อืม ลูกโดด สุดยอด สุดยอด อืม กินกับแหนมก็น่าจะอร่อย สุดยอดมาก กรอบฟันแตก น้ำพริกนี่ก็ใส่อันนี้ด้วยนะ มะเขือพวงเอาไปคั่วๆให้มันเกรียมหน่อยๆแล้วก็เอาไปใส่ ไม่ต้องตำนะ เอาไปใส่ตอนที่เรากำลังผัดรู้ว่าผัดเสร็จแล้ว
อะไรครับ
มะเขือพวง
หลัง
อืม ขอน้ำเลย อร่อยมากทุกคน ขอบคุณค่ะ ผักก็ยังกรอบ โอ้ย ขออภัยในความมุมมาม โอ้ย เผ็ด โดนลูกโดด เห็นไหมมือสั่น ฝนตกเหรอ
อืม
อะไรล้อเลียนเหรอ อืมดูดิน่ากินมาก สวบ น้ำพริกเขมร กินกับอะไรก็อร่อย เพกาดองเรากินกับอะไรก็อร่อย แต่ไม่ได้ขายนะคะ แนะนำว่าให้ไปทำกิน อืม หั่นเป็นชิ้นประมาณเนี้ย ดูคำ ผักต้ม คะน้าเซเว่นอร่อยเนาะ เกี่ยวกันปะ โดนลูกโดดไปหลายเม็ด หูอื้อ
พริกใหม่
หืม
เผ็ดจานพริก
อืม
ที่หนูเล็ก
คำโตโต โอ้ เอาดองไว้ห้าวัน แล้วหลังจากนั้นก็เอาแช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็นอยู่ได้เป็นเดือนๆเลย ข้าวหมดแล้ว อร่อยน้ำพริกผัก อร่อยมาก วันนี้เป็นวันที่กินข้าวแซ่บมาก อืม หูอื้อ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็มากินข้าวกับน้ำพริก แล้วก็ เพกาดอง แซ่บอร่อย ลองไปทำกินนั่นนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย หูอื้อเลย บาย